สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครแม่ทัพ หรือจะเรียกว่าขุนพลก็ได้ครับ โดยที่ในวันนี้จะมารีวิวกันที่ตัวจ๊กก๊กครับ เป็นก๊กที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ จะมารีวิวว่ามีข้อดีข้อเสีย จุดเด่น จุดด้อยของจ๊กก๊กนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางในการสร้างทีมในอนาคต เราจะต้องสร้างทีมไปทางไหน เลือกตัวละครแม่ทัพหรือขุนพลตัวไหนลงเข้ามาสู่ทีม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊งๆ จะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากสำหรับผมในการทำคลิปต่อๆไปในอนาคตครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อดีข้อเสียของตัวละครแม่ทัพหรือขุนพลของตัวจ๊กก๊กกันครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปดูที่ รีวิวรางวัลตรงนี้ครับ เพราะว่าจะเปิดให้ดูง่ายนิดนึงครับ เรามาที่จ๊กก๊กครับ สำหรับข้อดีของตัวจ๊กก๊กนั้น เป็นตัวละครแต่ละตัวนั้นทำ damage ได้ค่อนข้างสูงมากครับ จะมีเฉพาะตัวละครที่ฮองตงตัวนี้ครับ จะทำ damage ได้น้อยกว่าคนอื่นตัวอื่นครับ ก็คือทำ damage ได้แค่สูงสุดแค่ 107% เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าตัวละครฮองตงนั้นจะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดครับ ดังนั้นตัวเกมจึงปรับให้ตัวละครฮองตงทำ damage ได้ค่อนข้างต่ำครับ แต่ข้อดีของตัวละครฮองตงก็คือ ตอนทำ skill นี้นะครับ จะลดโกรธของคู่ต่อสู้ลง 2 แต้มครับ ส่วนข้อเสียของตัวละครเผ่าจ๊กก๊กขออภัยครับ ตัวละครของจ๊กก๊กนั้น ข้อเสียอย่างแรกก็คือ ตัวละครแต่ละตัวนั้นส่วนใหญ่จะทำ damage ได้แค่ศัตรู1ตัว 2 ตัว หรือสูงสุดก็แค่ 3 ตัวครับ ยกเว้นฮองตงที่ทำ damage ได้ทั้งทีมนั่นเองครับ ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ จ๊กก๊กนั้นจะไม่ค่อยมีตัวสถานะที่ลดสถานะคู่ต่อสู้ครับ จะมีเพียงแค่อุยเอียนครับ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครก็คือฮองตงที่จะลดกฎคู่ต่อสู้ครับ มีเพียงแค่นี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นสถานะที่เพิ่ม damage ให้กับตัวเอง เพิ่มกรดให้กับตัวเองครับ คราวนี้เรามาดูแนวทางในการเลือกตัวละครในการลงทีมกันบ้างครับ สำหรับผมนั้น ผมจะไม่เลือกตัวละครฮองตงลงทีมครับ อันนี้ก็คือเหตุผลข้อแรกเพราะว่า ตัวละครฮองตงนั้นจะสวนกระแสกับตัวละครตัวอื่นครับ ตัวละครตัวอื่นของเผ่าจ๊กก๊กนั้น ส่วนใหญ่จะสถานะเพิ่มตัวเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ให้กับตัวเองครับ แต่ตัวละครฮองตงนั้นจะไปลดโกรธกับคู่ต่อสู้ครับ ซึ่งผมมองว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้ไปในแนวทางเดียวกับตัวละครตัวอื่นครับ อันนี้จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมถอดตัวละครฮองตงออกครับ โดยที่ถอดออกมาแล้วเลือกใส่ตัวละครที่เป็นตัวละครสาย heal อย่างบางทองเข้าไปแทนครับ เพื่อทำให้ทีมเรามี การ ได้รับ heal และทำให้ตัวละครเราอยู่ในการต่อสู้ได้นานขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเหตุผลครับในการเลือกการจัดทีมครับแล้วก็เหตุผลนี้ก็จะเป็นเหตุผลในการวางแผนในการจัดทีมต่อไปในอนาคตด้วยครับ เหตุผลที่พูดถึงก็คือ การดูไปที่ตัว บุพเพของตัวละครแต่ละตัวในการเลือกจัดทีมครับ สำหรับตัวละครแรกที่เราจะต้องเลือกในการจัดทีมก็คือตัวละครที่เป็นตัวแบกหรือตัว damage หลักของทีมนั่นเองครับ สำหรับจ๊กก๊กนั้นตัวละครที่เป็นตัว damage หลักในตอนต้นเกมก็คือตัวละครตัวเตียวหุยนี้ครับ เรามาดูที่บุพเพครับ สำหรับบุพเพนั้นเตียวหุยจะมีบุพเพอยู่กับตัวละครเล่าปี่ ซึ่งจะเป็นตัวละครตัวทองที่จะเข้ามาในตู้แรกครับอันนี้อาจจะได้ยากนิดนึงครับกับอีกหนึ่งตัวก็คือ แฮหัวตุ้นครับ อันนี้จะได้ง่ายนิดนึงพอได้มาปุ๊บ ตัวละคร เตียวหุยก็จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 20% ครับ ส่วนอีก2บุพเพนั้นจะเป็นเพิ่มเลือดขึ้นมา 20% ครับ และที่ผมบอกว่าทำไมตัวเตียวหุยจึงเป็นตัวละครหลักในตัวแบกของตัวจ๊กก๊กเหตุผลก็เพราะว่าตัว skill 2นี้ครับทำ damage ได้ถึง 246% แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูเป็นแถวครับและ เอฟเฟกของตัวเตียวหุยก็จะมีตัวอัตรา critical เพิ่มขึ้น 30% ครับ แล้วก็เสริม critical เพิ่มอีก 30% ครับก็คือ damage cri แรงขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็มีโอกาสเกิดอีก 50% ใส่ damage ทำ damage ใส่ศัตรูอีกต่างหาก 120% ครับซึ่ง หลังจากที่เกิดเอฟเฟกต์โดยรวมแล้วจะทำให้ตัวละครเตียวหุยนั้นทำ damage ได้สูงมากๆทีเดียวครับ เรียกได้ว่าบางทีก็ทีเดียวตายได้เลยครับทั้งแถว ตัวละครต่อมาก็คือจูล่ง การโจมตีก็จะเหมือนกับเตียวหุยครับก็คือโจมตีเป็นแถวครับ แต่ว่าจูล่งก็จะเบากว่าตัวละครเตียวหุยอยู่ครับเพราะว่าการทำ damage ของจูล่งอยู่ที่ 246% แล้วก็มีโอกาส 40% จะทำให้เพิ่มกด4แต้มอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีครับเพราะว่า ตัวละครจูล่งมีโอกาสออก skill ได้บ่อยๆครับเพราะว่าจะเพิ่มกด4แต้มปุ๊บก็จะใช้ได้ถ้าเกิดว่าติดทุกครั้งก็จะใช้ skill ได้ทุกครั้งครับ แล้วก็จะมี damage เพิ่มอีกแค่ 15% ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับ และต่อมาก็คือตรงบุพเพครับ สำหรับบุพเพนั้นตัวละคร ตัวจูล่งจะเพิ่ม damage จากฮองตงครับเพิ่ม 20 แล้วก็กงซุนจ้านอันนี้ถ้าเกิดเราหากงซุนจ้านมาเพิ่มได้ปุ๊บ จูล่งก็จะเพิ่ม damage ได้ถึง 40% ครับแล้วก็ในอนาคตก็คือจะมี ม้าเฉียวที่เราจะต้องหามาครับจะทำให้ตัวละครจูล่งเพิ่ม damage ได้ขึ้นอีก 15% แล้วก็เพิ่มเลือด 15% ครับ แต่ข้อเสียของจูล่งก็จะมีอยู่ตรงที่ buff เพิ่มเลือดจะมีค่อนข้างน้อยครับไม่ใช่ buff เพิ่มเลือดครับบุพเพที่เพิ่มเลือดจะมีค่อนข้างน้อยครับมีอยู่กับ บองทองแค่1ตัวละครเท่านั้นครับ คราวนี้เรามาดูตัวต่อมากันที่ตัวเกียงอุยครับ เกียงอุยนี้ข้อดีก็คือทำ damage ได้สูงมากครับ 320% แต่ว่าข้อเสียก็คือทำ damage ให้กับศัตรูแค่เป้าเดียวครับ แล้วก็มีโอกาส 70% เพิ่มกด2แต้มอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีครับ ส่วนบุพเพก็ทำไม่ยากครับ อ๋อจะมีอยู่ตรงที่ จะต้องหาตัวละครม้าเฉียวมาใช้ครับ ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราหาตัวละครระดับขั้นสีทองมาได้ ตัวละครหนึ่งที่ผมแนะนำให้ถอดออกก็คือเกียงอุยตัวนี้แหละครับ ตัวต่อมาอุยเอียนครับ สำหรับอุยเอียนนั้น การทำ damage ก็ไม่แรงมากครับ 170% แต่ว่าข้อดีก็คือติดสถานะมึนงง แต่หลังจากที่ผมทดสอบในการใช้งานแล้วผมมองว่ามันติดค่อนข้างน้อยครับ โอกาส 20% นี้ถือติดน้อยมากๆเลยครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะต้องเป็นตัวที่โดนถอดออกอีกเช่นกันครับ เดี๋ยวเหตุผลในอนาคตเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนฮองตงผมก็พูดคร่าวๆไปแล้วก็คือ การทำ damage นี้ค่อนข้างเบาครับ ไม่แรงมาก แล้วก็เอฟเฟกต์นั้น จะสวนทางกับ ตัวละครตัวอื่นๆของจ๊กก๊กครับ ผมจึงมองว่าในความเห็นส่วนตัวของผมก็คือ น่าจะถอดออกตั้งแต่แรกเลยน่าจะดีกว่าครับ โดยที่เลือกไปที่ตัวละครอย่างบางท้องที่เป็นตัวละครสายฮิวน่าจะดีกว่าครับ จะช่วยทีมได้มากกว่านั่นเองครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับ อยากจะใช้ก็ไม่ผิดนะครับ สามารถใช้ได้เลยครับ ส่วนบุพเพในช่วงต้นก็จะมี เพิ่ม damage ได้อยู่ที่กับ เพิ่มโจมตีอยู่ที่กับจูล่งครับ ส่วนถ้าจะเพิ่มขึ้นอีกก็คือจะต้องรอสุ่มให้ได้เล่าปี่ครับ คราวนี้เรามาดูแนวทางในการเล่นในอนาคตกันบ้างครับ อย่างที่ผมเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วก็คืออย่างเตียวหุยนี้ บุพเพเพิ่มโจมตีนั้นค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่ายังมีเงื่อนไขก็คือ เราจะต้องสุ่มให้ได้เล่าปี่ครับ ถ้าเราสุ่มตัวละครได้เล่าปี่แล้ว ในอนาคตนั้นทีมของจ๊กก๊กก็จะเก่งขึ้นอย่างมากครับ เพราะว่าตัว ละครอย่างเล่าปี่นั้น เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูครับ ตัวละครของเล่าปี่ทำ damage 241% นะครับ ถือว่าสูงมาก แล้วก็ จะลดกฎคู่ต่อสู้ แล้วก็ทำให้พลังให้โจมตีของคู่ต่อสู้ลดลง แล้วก็จะมี buff ตรงนี้ครับ เพิ่ม damage ให้กับ ทีมเดียวกันทั้งหมด 20% นี้ถือว่าเยอะมากครับ แล้วก็ 2 รอบทีเดียวครับ แล้วเราก็มาดูกันที่บุพเพครับ เห็นไหมครับว่าบุพเพต้องการ กับเตียวหุยครับ แล้วก็ฮองตงครับ ซึ่งจนในขณะที่เราสุ่มเล่าปี่ผมว่าน่าจะมีตัวละคร2ตัวนี้แล้วครับ ดังนั้น สำหรับจ๊กก๊กนั้น พอเล่าปี่เข้ามาให้สุ่มปุ๊บแนะนำว่าให้สุ่มให้ได้ครับ จะช่วยทีมได้อย่างมากเลยครับ แล้วก็พูดถึงตัวต่อมาเลยครับ ม้าเฉียวตัวนี้ครับ ดู skill ของม้าเฉียวนะครับ โจมตีศัตรูแค่1เป้า แต่ว่า damage 452% ทีเดียวครับ ถือว่าเยอะมาก พอตัวม้าเฉียวเข้ามานั้นทำให้เราสามารถถอดตัวละครอย่างตัวเกียงอุยนี้ออกได้เลยครับ เพราะว่า ลักษณะการโจมตีก็เป็นเป้าเดียวเหมือนกันครับ แต่ว่า ม้าเฉียวนั้น จะทำ damage ได้สูงกว่ากันค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ และม้าเฉียวก็จะมีบุพเพผูกกับตัวเตียวหุยจูล่งด้วยครับ ดังนั้นในอนาคต สำหรับคนที่จะเล่น จ๊กก๊กนั้นจะต้องมีตัวละครขั้นสีทองอย่างน้อยๆก็คือ2ตัวก็คือ เล่าปี่แล้วก็ม้าเฉียวครับ ส่วนตัวละครขั้นสีแดง3ตัวก็คือที่ต้องเหลือไว้ก็คือบังทอง เตียวหุย แล้วก็จูล่งครับ ส่วนในอนาคตจะมีตัวละครอีก หลายตัวทีเดียวครับที่จะเข้ามา ของจ๊กก๊กก็จะมีตัว ละครขั้นสีทองอย่าง อุยซีกับจูกัดเหลียงทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูครับว่าจูกัดเหลียงนั้นเราควรจะมีหรือไม่ครับ สำหรับจูกัดเหลียงนั้นถ้าเกิดว่า สายเติมนะครับ เติมสุ่มได้เลยครับเพราะว่ายังไงตัวละครขั้นสีทองก็จะมีความสามารถสูงกว่าขั้นสีแดงอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้จูกัดเหลียงแล้วเราจะต้องมีตัวอุยซีด้วยครับเพราะว่าอุเพนี้คู่กันจะเพิ่มพลังโจมตีถึง30แต้มครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า เราจะเล่นตัวละครขั้นสีทองของเผ่า ของจ๊กก๊กนะเราต้องสุ่มให้ได้หมดทั้ง4ตัวเลยครับแล้วก็เปลี่ยนมาเล่น ตัวละครขั้นสีทองทั้งหมดครับแล้วก็ตัวละครขั้นสีแดงตัวที่ควรจะเหลือไว้ก็คือ ตัวละครอย่างบังทองนั่นเองครับ สำหรับสายฟรีหรือสายงบน้อยแนะนำว่าสุ่มให้ได้แค่เล่าปีกับตัว ม้าเฉียวก็พอครับ ส่วนในอนาคตจะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ณตอนนี้เราดูได้แล้ว ดูแบบเป็น guideline ได้เบื้องต้นก็คือตัวละครอย่าง กวนอูครับ สำหรับ กวนอูนั้นจะมีบุพเพอยู่คู่กับ เดี๋ยวผมขอดูสักครู่ครับ อยู่คู่กับ จูกับเหลียงของเบ้งนี้ครับ แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดให้ดูนะครับ จะต้องดูกันอีกทีในอนาคตครับ ถ้าเกิดกวนอูเข้ามาอาจจะมีการต้องปรับต้องเปลี่ยนทีมในอนาคต แล้วก็ถ้าเกิดว่าดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีในอนาคตครับ เรามาดูรูปแบบการโจมตีสักนิดหนึ่งครับ
ค่ายฆ่าศัตรู อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
นี่ก็คือของเตียวหุยครับ
ใครขวางข้า
เกียงอุยครับ แล้วก็จูล่งครับ การโจมตีก็จะเหมือนของตัวเตียวหุยครับ
กองไฟ
สำหรับบางทองก็จะเป็นการฮิวนั่นเองครับ
หนึ่งดาบถึงชีวิต
ของอุยเอียนนั้นจะโจมตีเป็นแถวด้านหน้าครับ ส่วนตัวเตียวหุยกับจูล่งจะโจมตีเป็นแถวตอนลึกครับ ทำ damage ได้2เป้าหมายครับ แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับ จูล่งทำ damage ได้2รอบแล้วครับ เกิดจากเอฟเฟกต์ของตัวจูล่งเองครับ ทำให้ติดตัวโกรธเพิ่มขึ้น4แต้มนั่นเองครับ รูปแบบการโจมตีคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ คราวนี้เรามาสรุปวิธีการจัดทีมกันครับ ข้อแรกก็คือ ดูการใช้ skill ของตัวละครแต่ละตัวตัวไหนมีความสามารถมากกว่าตัวไหนก็เลือกตามนั้นครับ ข้อที่2ก็คือเลือกตามบุพเพครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวไหนมีบุพเพการโจมตีค่อนข้างเยอะมากกว่า1หรือ2หรือมีบุพเพผูกกับตัวละครขั้นสีทองในอนาคตก็ให้เลือกตัวละครเหล่านั้นเข้าสู่ทีมครับ ข้อที่3ก็คือการวางแผนในอนาคต สำหรับบุพเพนั้นจะมีผลอย่างมากในการจัดทีมต่อสู้ครับ จึงจะต้องวางแผนล่วงหน้าในอนาคตครับ เราต้องดูว่าบุพเพที่คู่กับตัวละครสีทองนั้นมีตัวไหนบ้าง แล้วก็ตัวละครตัวสีทองนั้นจะเข้ามาเมื่อไหร่ เราต้องวางแผนให้ดีครับ อย่างบางก๊กนั้นตัวละครขั้นสีทองมาตั้งแต่ตู้แรก อย่างจ๊กก๊กนั้น เล่าปี่มาตั้งแต่ตู้แรก ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวให้ดีครับ ตลอดสายปีนี้จะมีโอกาสสุ่มได้ประมาณ 50-60 ครั้ง ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะมากครับ ถ้าเกิดดวงดีก็มีโอกาสได้ แต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีนี้ เราอาจจะไม่ได้ อาจจะต้องรอให้ตู้วนกลับเข้ามาในอีกหนึ่งครั้งครับ แต่ก็ผมก็ไม่การันตีนะครับว่าตู้นี้จะวนกลับมาเมื่อไหร่ยังไง ต้องรอดูอีกทีในอนาคตครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้เลยครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ